ก็ค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างครับกล่าวสวัสดี เอฟ ซี สายนักลงทุนทุกท่านกันก่อนเลยละกันครับ เมื่อคืนนี้ก็น่าจะอิ่มแป้กระเป๋าตุงกันไป ไม่ว่าจะเป็นโบโดกิม และก็ทางด้านของฟานเดเซ่ฮิโรชิมารวมถึงแพ็กเกจสาม เจแปนเอ็มไพเออร์คาชิมะแอตเลอร์ฟานเดเซ่ฮิโรชิมาและก็นาโกย่าแกมปัสหวานเจี๊ยบกันไปครับ พี่ๆท่านไหนแล้วกันครับที่สนใจนะบอกแล้วนะผมชั่งน้ำชั่งน้ำหนักมานะทำการบ้านทุกวันนะครับในเรื่องของแนวทางที่ชัดเจนนะพี่ๆท่านไหนที่สนใจแล้วกันครับปัดขวาหน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์มันไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นลองเปิดใจแล้วกันนะครับในภัตตาคารก็ผลงานสามารถดูในโน้ตได้เลยนะครับคลิกไปที่โน้ตได้กันนะครับยังไงยินดีต้อนรับทุกท่านครับส่วนวันนี้ครับสำหรับเราผ่านพ้นกันไปสำหรับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเราจะกลับมาโฟกัสในศึกยูโรปาลีกและก็ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกนัดตัดสินนั่นเองนะครับขอหยิบยก สอง เมนูหลักมาฝากกันหน่อยแล้วกันหน้าช่องนะครับเราไปดูที่เมนูแรกกันก่อนยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก นะเวลา ห้าทุ่มตรงนะเพเกียวมันครับยอดทีมจากลิทัวเนียนะครับที่จะเปิดรังรับการมาเยือนของทางด้านเซนต์แพทริกอันดับ หก จากลีกไอร์แลนด์นั่นเอง คู่นี้เซนต์แพทริกนะครับในเลกแรกเนี่ยต้องบอกก่อนเลยกว่าจะได้ประตูชัยเนี่ยแล้วก็เกือบท้ายเกมเหมือนกันนะครับก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับสำหรับเซนต์แพทริกนะครับที่นะครับเก็บชัยชนะเหนือด้านของเฮเกลมันมาได้นะครับแต่ก็ต้องบอกเลยครับวันนี้ หนึ่ง ประตูไม่เพียงพอครับสำหรับยอดทีมจากไอร์แลนด์ที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับและก็เรื่องชื่อชั้นลิทัวเนียกับไอร์แลนด์เนี่ยนะครับชื่อชั้นค่อนข้างต่างกันพอสมควรนะครับวันนี้กระแสอาจจะแปลกๆนะครับแต่มองว่าวันนี้ครับกระแสแปลกๆแบบนี้นะครับวัดกันที่ชื่อชั้นแล้วเซนต์แพทริกเหนือกว่าในทุกประตูครับวัดใจเกมรุกของเซนต์แพทริกครับค่ำคืนวันนี้จะปิดประตูแพ้และมีโอกาสย้ำชัยเหนือทางด้านของยอดทีมจากลิทัวเนียอย่างเฮเกมันได้อย่างแน่นอนในค่ำคืนวันนี้เองครับเป็นเมนูแรก ส่วนเมนูที่สองนะครับเราก็เถิบไปที่ในศึกยูโรปาลีกเวลาตีหนึ่งตรงครับทางด้านของพริสติน่านั่นเองครับที่จะเปิดรังรับการมาเยือนของด้านเชอริฟติรัตโพครับต้องบอกเลยครับว่าพริสติน่ายอดทีมจากโคโซโวนะครับถ้าเทียบจากประสบการณ์ในเวทียุโรปแล้วนะครับยังดูเป็นรองยอดทีมจากมอลโดวาอย่างเชอริฟติรัตโพครับที่มาทุกฤดูกาลอยู่แล้วนะครับยังไงคู่นี้นะสถิติการเจอกันในไฟต์แรกเนี่ยเชอริฟเปิดรังถล่มไป สี่ศูนย์ นะครับถ้าเราเจาะลึกไปที่ผลงานในเกมเยือนของเชอริฟติรัตโพนะครับก็ผลงานในเกมเยือนไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับในเกมเยือนเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนเลยครับว่า เจ็ด ไฟต์แล้วนะครับที่เชอริฟติรัตโพไม่แพ้ใครนะครับและก็วันนี้ด้วยกระแสที่มันเทเอียงนะครับหน้าเสือสวยมากสำหรับเชอริฟติรัตโพครับวัดใจเลยครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ในไฟต์แรกทำให้ทุกคนเห็นแล้วครับว่ามันเป็นฟุตบอลคนละมาตรฐานกันเลยทางด้านของโคโซโวกับทางด้านมอลโดวานะครับผมคิดว่าวันนี้เนี่ยเชอริฟติรัตโพนะครับถ้าวัดกันหมัดต่อหมัดปอนต่อปอนดีกว่าในทุกประตูครับวัดใจเชอริฟติรัตโพครับค่ำคืนวันนี้การันตีหนึ่งตรงรอลุ้นประตูที่สองเฮกันลั่นๆได้เลยสำหรับคู่นี้นั่นเองนะและนี่ก็คือฟุตบอลมันครับประจำหน้าช่องประจำค่ำคืนวันนี้ชอบจัดขัดสวนแล้วกันครับส่วนใครที่อยากจะได้แพ็กเกจสามและการปัดขวาหน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์นะครับนั่นคือคำอธิบายสู่ปลายทางไปภัตตาคารของเรานะยินดีต้อนรับทุกท่านส่วนค่ำคืนวันนี้ครับก็ขอให้ท่านโชคดีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ